มาอินโทรเพลงนี้ครับ เริ่มต้นในบล็อกคอร์ด G ฮะนิ้วชี้สาย3ช่องที่7แล้วมงมาสาย2ช่องที่8ครับ เราจะ hammer on สาย3ช่องที่7 hammer on มา9โดยที่จะดีดสายเป็นคู่สาย แล้วก็สะบัด หนึ่งครับสะบัด pull off ออก จากนั้นขยับมาเป็นคอร์ด F ถอยมาช่องที่5นิ้วกลางก็ถอยมาช่องที่6ตอนนิ้วนางก็จะ hammer on มาช่องที่7แล้ว pull off กลับมาช่องที่5ดีดมือขวาดีด1ครั้งครับ จากนั้นขยับขึ้นมา นิ้วชี้ก็จะทาบสาย3สาย4ช่องที่5ครับดีดสายคู่สาย4สาย3 hammer on สาย4ช่องที่7 pull off กลับมาช่องที่5แล้วขึ้นมาสาย5ช่องที่7ลงมาสาย4ช่องที่5 hammer on มา7โดนสาย3ด้วย ประมาณนี้ครับจากนั้นเราก็จะมา ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกคอร์ด F บล็อกคอร์ด F ตรงนี้สาย5ช่องที่8แล้วนิ้วนางผมจะทาบ4 3 2ช่องที่10สไลด์มาเป็นบล็อกคอร์ด G สไลด์มาช่องที่10นิ้วชี้ช่อง10แล้วก็นิ้วนางทาบช่องที่12ดีดสาย5มาก็ลนถึงสาย2แล้วดีดสาย10แล้วถอยมาคอร์ด F ช่องที่8จากนั้นก็เป็นเหมือนเดิมครับเป็นบล็อกคอร์ด G เหมือนเดิมเหมือนกับตอนชุดแรก hammer on 7 9 7แล้วทำคอร์ด F จากนั้นก็ขึ้นมาสาย4ช่องที่5 hammer on มา7แล้วจึงถอยมาตีคอร์ดเป็นบล็อกคอร์ด C การเป็นต้นโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่4ดันเครื่องเสียง ดันเครื่องเสียงครับ ขึ้นมาสาย4ช่องที่5มาสไลด์ถอยหลังช่องที่2ซ้ำตัวเดิมดันเครื่องเสียง คลายลงมาขึ้นมาสาย5ช่องที่3ลงมาสาย3ช่องที่4เหมือนเดิมครับดันเครื่องเสียง สาย4ช่องที่5 สไลด์ถอยหลังช่องที่2ลงมาสาย2ช่องที่5ดันเครื่องเสียงเหมือนเดิมครับ สาย3ช่องที่5ก็จะเป็นเรากดสาย4ช่องที่5ครับเป็นเสียงบอร์ด สาย3ช่องที่5 2ช่องที่5แล้วก็มาช่องที่6สไลด์มา8เป็นบล็อกอุดมิวให้มีเสียงไว้ แต่สไลด์มาช่องที่12ดีดหนึ่งครั้ง ถอยหลังมาช่องที่8ต่อมาสไลด์ จากช่องที่8ตรงนี้สาย1ช่องที่8สไลด์มาถึงช่องที่12ดีดย้ำหนึ่งครั้ง จากนั้นถอยมาช่องที่8ทำว่า on มา12แล้ว push off กลับมาช่องที่8นั้นถอยมาช่องที่5ทำว่า on มา8แล้ว push off กลับมาช่องที่5แล้วสไลด์ถอยหลังมาช่องที่3มาขึ้นมาสาย2ช่องที่5การเครื่องเสียง3จุดต่อมาก็จะลงมาขึ้นมาสาย3สไลด์ไปถึงช่องที่9 2ช่องที่8ทำ on มา10กลับมาช่องที่8ครั้ง จากนั้นมาช่องที่15ของสาย2ทำ on มา17สาย1ก็15ทำ on มา17แล้วถอยมาช่องที่15เป็นสายคู่ ประมาณนี้ครับ